วันนี้นะครับก็จะมานำเสนอโปรเจกต์อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือเป็นการดึง URL จาก Google Drive นะครับมาไว้ที่ Google Sheet นะครับ แล้วก็แปลงตัว URL เนี่ยให้กลายเป็น LH3 นะครับ ปัญหามันมาจาก การที่ผมเนี่ยเอารูปไปฝากไว้ใน Pixat นะครับ แล้วพอ Pixat ปิดตัวลงเนี่ยมันทำให้โปรเจกต์ที่เคยทำไว้เนี่ย มีปัญหาตามมาหมดเลยนะครับ เพราะนั้นจากนี้ก็เลยจะแก้ปัญหาโดยการที่จะฝากรูปไว้ที่ Google Drive นะครับ แล้วก็ใช้ลิงก์ LH3 เนี่ย เอาไปใช้งานต่อในโปรเจกต์ต่างๆ จะได้หมดปัญหาเรื่อง เว็บไซต์ฝากรูปปิดตัวหนีแบบนี้นะครับ กลไกการทำงานนะครับก็คือ เราจะต้องเอารูปไปฝากไว้ที่ Google Drive นะครับ แล้วก็ มีการรันสคริปต์ นะครับ เอา URL มานะครับ โดยที่ผมเขียนไว้ว่าถ้า หากว่ามี URL หรือว่ามีชื่อไฟล์อยู่ในชีตนี้แล้วก็ไม่ต้องดึงซ้ำนะครับ ประมาณนั้นเนาะ โดยวิธีการเอารูปไปไว้ใน Drive เนี่ยก็มีอยู่ 2 วิธีนะครับ ก็คือ อัปเดตโดยตรงไปที่ Google Drive เลยก็ได้นะครับ หรือวิธีหนึ่งก็คือให้มาอัปโหลดรูปที่นี่นะครับ ที่ Spreadsheet นี้ก็ได้ ซึ่ง วิธีการก็จะเป็นแบบนี้นะครับนะเอากี่รูปก็ได้นะครับเดี๋ยวผมยกตัวอย่างสัก 2 รูปให้ดู นะครับ อัปโหลด 2 รูปนี้นะครับ โอเคครับ อัปโหลดเสร็จอันนี้ก็คือเขาจะดึงรูปจาก ทุกอันที่อยู่ในไดรฟ์เนาะเข้ามานะครับ ที่ก่อนหน้านี้ผมลบออก <laughs> ก็คือเขาจะดึงเข้ามาหมดเนี่ยครับ นี่เรียบร้อย นะครับ เนาะโอเค ทีนี้เราก็เอาลิงก์ตัวนี้ครับไปใช้งานต่อได้นะครับลิงก์ LH3 ตัวนี้ ไปใช้งานต่อได้นี่ เนาะ ก็สะดวกสบายนะครับเอาไว้เก็บรูปทำใช้เองก็เลยไม่ได้ทำเป็นเว็บแอปนะครับทำเป็น spreadsheet แบบนี้นะครับ ถ้าไหนสนใจก็สามารถสนับสนุนนะครับผ่านทางเพจ Facebook สื่อและนวัตกรรมครูสิทธิชาติได้นะครับ ขอบคุณครับ